สวัสดีครับวันนี้BANGBEAN PAPAI นะครับ จะมาแนะนำอุปกรณ์ในการบดกาแฟครับบดเมล็ดกาแฟนี่เป็นเมล็ดนะ กาแฟที่เป็นเมล็ดนะครับ จะใช้อุปกรณ์ตัวนี้ครับ ในการบดนะครับ จะมีสองส่วนครับอันนี้ที่ เราบดเสร็จแล้วจะอยู่ในนี้ครับ อันนี้ตัวที่ใส่เมล็ดกาแฟครับมันสามารถเปิดได้ครับ จะมีตัวนี้เป็นตัวหมุนครับ ตัวหมุน จะมาดูวิธีการสาธิตเลยครับ นี่เราก็ใส่เมล็ดกาแฟตรงนี้นะครับ ข้างบนครับใส่ลงมา เราปิดนะครับ ตัวนี้จะมีการปรับระดับความละเอียดได้นะครับจะเอาหยาบหรือว่าจะเอาละเอียดก็ปรับได้นะวันนี้ครับ ผม ลองบดดูครับว่ามันหยาบว่ามันละเอียดครับ ในการบดก็ใส่แกนนะครับใส่แกนนี้ไปแล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกาครับ เดี๋ยวมาเรียกว่า กาแฟที่เราได้หยาบว่าละเอียดครับ ตัวนี้จะได้หยาบมากครับ ตัวนี้จะหยาบไปนะ นี่เป็นกาแฟที่หยาบมากครับ ถ้าหยาบเราก็มาปรับนี้ได้ครับมันจะมีแกนตรงนี้ครับ ตัวนี้เป็นลูกเฟืองนี้ครับ ถ้าเราหมุนตามเข็มนาฬิกาครับมันจะหยาบไหมเราก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาครับ หมุนทวนเข็มครับ อาจจะเอาหยาบแค่ไหนเราก็หมุนทวนเข็มเนี่ยลองดูครับ เราจะละเอียดขนาดไหนเราก็หมุนทวนเข็มมาครับ ลองก่อน นี่อะไรประมาณนี้นะ ยังไม่พอครับเราต้องเอาละเอียดวันนี้เลย เราก็หมุนไปเรื่อยเดี๋ยวเราเพิ่มเทกาแฟออกก่อนนะ เทกาแฟที่มีออกก่อน เทกาแฟให้หมด ก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาจะได้ความละเอียดเยอะ มันตัวนะครับ โอเค เราก็ทำการบดต่อครับ ใส่เมล็ดกาแฟตรงนี้ข้างบนเนี่ยนะครับ ทำการบดต่อ ตัวนี้จะเป็นตัว รองเมล็ดกาแฟที่เราบดมาแล้วจะเป็นป้องลงไอ้นี่มันจะมีบอกว่า เราบดได้ประมาณไหนเราบอกนี่ตรงนี้บอกมันจะบอก หมุนต่อครับ มันจะละเอียดพอนะครับ จะมาดูความแตกต่างได้ครับ อันนี้เราก็ได้เมล็ดกาแฟที่เราบดนะครับตามความละเอียดนะครับนี่ก็เป็นหยาบครับ ที่เรายังไม่ได้ปรับความละเอียดนะครับ ไม่ได้ปรับตัวบดให้มันละให้บดละเอียดนะครับก็เป็นตัวนี้ นี่ตัวแรกที่เราบดนะนี่ตัวที่สอง ที่เราทำการปรับแล้วครับแต่เรายังไม่ได้ตรงกับความต้องการที่เราต้องการนะครับว่าความละเอียดขนาดไหนครับนี่ตัวสุดท้ายที่เรา ปรับความละเอียดแล้วครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ละเอียดมากแล้วนะ พอตัวนี้มันสามารถปรับความละเอียดได้ครับ ตัวนี้ เป็นตัว บดกาแฟมือครับ ตัว body เนี่ยเป็นสเตนเลสนะครับสเตนเลสนะ จะมีตัวบอกตัวนี้จะมีบอกระดับว่าระดับกาแฟว่าที่เราบดไปอ่ะ ว่ามันอยู่ประมาณไหนแล้วครับเนี่ยจะมีตัวบอกระดับกาแฟที่เราบด ก็จะมีข้างบนก็จะมีจะเป็นตัวแกนครับแกนหมุนครับ อันนี้จะเป็นตัวข้างบนครับเป็นฝ้าขอบอันนี้จะเป็น ตัวที่ใส่เมล็ดกาแฟไปครับ ตัวที่ใส่เมล็ดกาแฟไปอันนี้ พอที่เราใช้บดก็เป็นเมล็ดกาแฟเป็นเม็ดนะครับเม็ดอันนี้ เป็นเมล็ดกาแฟเม็ด พอตัวนี้ก็ตอบโจทย์ด้วยครับในการบดกาแฟมันจะต้องสามารถปรับความละเอียดได้ครับ โอเคเพื่อแนะนำไปแค่นี้ครับ ครับวันนี้ก็แนะนำอุปกรณ์ บดกาแฟด้วยมือแนะนำเสร็จแล้วนะครับ ก็ ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็ติดตามกันดูนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ